ตอนฉันเจ็บคุณอุ้มฉันไว้ในอ้อมแขนและพาไปที่ห้องทำไม ทำแบบนั้นกับทุกคนใช่ไหมทำแบบนี้กับคนใช้คนอื่นไหมคุณทำหรือเปล่าก็ไม่ ทำไมต้องฉันล่ะ เพราะว่าฉันพิเศษ และฉันมั่นกับคุณแล้ว ยอมรับไหม
ไม่ยอมรับ เรื่องโกหก
คุณต้องยอมรับ เพราะฉันเป็นภรรยาและเป็นคนที่คุณรักและฉันจะไม่ยอมให้คุณมั่นกับคนอื่นด้วย
คุณไม่สำคัญ แม่เลือกทางนี้ให้ผม พยายามเข้าใกล้ผมแต่ก็ทิ้งผมไปผมรู้ทุกอย่างแล้ว
ในกรณีนั้นคุณควรจะรู้ ว่าคุณเกลียดฉันมาตลอด และทำไมคุณถึงมาชอบฉันล่ะ ทำไมคุณถึงมาหาฉัน
มันไม่จริงผมไม่ได้ข้องเกี่ยวกับคุณ คุณหลอกให้ผมมั่น แต่ผมจะแต่งงานกับธานิ
ฉันขอท้า ว่าไม่แต่ง
ท้าทายตัวเองไปเถอะนะ เจ็ดวัน ผมจะแต่งงานกับธานิในอีกเจ็ดวัน
นี่เป็นเรื่องระหว่างฉันกับวรุณ ถึงแม้ว่าเขาจะจำฉันไม่ได้แต่ฉันรู้ว่าเขารักฉัน และเขาจะไม่แต่งงานกับธานิแน่
ฝันไปเถอะเทวิกาครั้งนี้ ฉันจะไม่ให้เธอชนะแน่นอนเพราะว่าฉันจะแต่งงานกับวรุณ
คงไม่ได้หรอก ฉันไม่ยอมแน่
มั่นใจให้พอไม่งั้นก็จบเฮ
อย่าพยายาม คิดจะทำอันตรายกับฉันเลย จำไว้ว่า ฉันยื่นเรื่องร้องเรียนต่อคุณแล้ว ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับฉันล่ะก็ พวกคุณซวยแน่ หมายความว่าอย่างไง
เป็นไปได้ยังไงเรายังไม่ทำ
มันเป็นไปได้ค่ะ ถ้าตกอยู่ในความเสี่ยง ที่จริงฉันมาพร้อมแผนการที่ไม่มีวันพลาด ฉันจะไม่ปล่อยให้คนที่ฉันรัก แต่งกับคนอื่น
ฉันดีใจนะ ที่ได้เห็นเธอสู้กับผู้หญิง ที่สร้างเรื่องให้กับเธอนะ ผู้หญิงเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้กันหมดเลย วรุณจำไม่ได้ ว่าเธอเป็นภรรยาแต่เธอ พร้อมที่จะเผชิญกับทุกความท้าทายเพื่อที่จะชนะเขา ฉันเชื่อว่าพวกเธอถูกสร้างมาเพื่อกันและกันนะจ๊ะ เทวิกา คอยช่วยวรุณต่อไปเถอะนะ คอยอยู่เคียงข้างสามีเธอ
คุณทำให้ฉันกล้าขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ อยากให้คุณ เป็นแม่สามีจังเลย อะไรเหรอคะ คุณคิดอะไรอยู่เหรอคะ
เออคือฉัน ขอโทษนะจ๊ะเออเดี๋ยวฉันมาจ้ะ จะเล่าเรื่องสิ้นหวังนี้ได้ยังไงกันนะ ฉันบอกความลับนี้กับใครไม่ได้ ไม่ได้สักคน ฉันต้องจัดการด้วยตัวของฉันเอง ไม่งั้นความลับที่เก็บเอาไว้มาหลายปีจะต้องถูกเปิดเผยแน่ๆเลย เทวิกาฉลาดมาก เธอเริ่มจะสงสัยเรื่อยๆแล้ว